นี่ก็ กำลังจะเดินเข้ามากลุ่มภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ ก่อนโบราณ ก็เหมือนกับภาพเขียนเนี่ย กลุ่มทั่วไป ก็ คงวาดรูปไว้แล้วก็คงจะแห้งติด หินผนังถ้ำครับ แต่เรื่องนี้มีสีขาว มีวาดรูปนกรูปสัตว์ เรียกผาสาง ก็มีขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ตาน้ำ185โอบหลวง
อย่าบังดิอย่าบังอย่าบังป้ายดิ หันมาลูกหนึ่งสอง
วันนี้จุดแรกที่ขึ้นมานี่ก็คือหลุมฝังศพ โบราณก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นหิน จันนิด เสร็จแล้วก็จะเป็นภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ เขาก็จัดทางเดินไว้ให้ 95 เมตร อันนี้เรียกว่าภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ นี่120 เมตรครับภาพ ตอนนี้ผมอยู่บน ดอยออบหลวงนะครับจุดชมวิวที่ เดินขึ้นเขามา ข้างล่างเป็นหน้าผาชันมาก เขาก็ติดระวังลื่นระวังอะไรไป ถ้าลงไปนี่ก็ ระดมคนมาหาได้เลย ก็ไม่ใช่จุดที่สูงที่สุด แต่ก็เหมือนช่างง่อนหิน ช่างง่อนหน้าผา ตรงนี้ ก็สุดตรงนี้ ข้างล่างก็คือเหวครับ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี